บ้าน
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีที่วัดช่องอูครับพี่น้อง วันนี้ได้รับแนะนำมากับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เดช
ครับ
อ่าแล้วก็ นี่ครับมาให้มาเอาผึ้งอยู่กระโบด
อยู่ครับ สวัสดีครับชาวพานผล
ดีครับสวัสดีครับ
ผมเรียนอยู่พานผล
ตอนแรกตอนแรกมันจะไม่ได้มา
ผ่านผลก็มาครับ ก็ หลวงพ่อตัดยาอยู่ตรงนี้โดนตอด โดนเครื่องตัดยา ได้กินเครื่องตัดยาไม่ได้ครับผึ้ง
เพราะทางมันถือ
เดี๋ยว
ถือพวกเครื่องตัดหญ้านะมันมันจะแบบ
วันที่เท่าไรครับจะมีงานเนี่ย
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ยอีกสองสามวัน
ยี่สิบเอ็ดจะถึงนี่ครับนี่วันเสาร์นี่
สองสามวันเลย
พออาจารย์อาจารย์ท่านบอกว่า มันเคยมีงานเราพาพามาตัดหญ้ามันมันตอด
ครับ พอดีแหละครับก็ตีวันนี้อีกสองสามวันใหญ่นี่พอดี
นี่ครับ
อ่า จะให้ใหญ่ไว้ต้องใช้ขี้คบ ขี้เถ้า ถูๆก่อน
ตอนแรกเทศบาลเนี่ยเทศบาลไปแต่มันใช้วิธีเอาหน้าที
ก่อนจะลง อ่าเดี๋ยวจะซูมครับเนี่ยรังใหญ่
เอาหน้าทีเลยใช่ เอาหน้า
เขาลอยเขาต่อไปสามชั้น
แตกลังอีก
อีกชั้นหนึ่งโค้งจะยังไม่ถึงรังครับถึงแค่ตรงชายชายขอบเหลืองๆนี่เดี๋ยวจะซูมครับรังใหญ่อยู่
ที่มาสามนี้
รังใหญ่อยู่ งานนี้เป็นงานช่วยครับพี่น้องตามหลักผมจะไม่ รับงาน นอกพื้นที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดจะมีงานนะครับ ลังเสกกระตะข่ายเลย อ่ะต่อ ต่อนางลานอีกสักชั้นหรือเปล่า อ่ะแล้วต่อนางลานกันครับแล้วก็ต่อไปหน่อยหนึ่งละ อ่ะเตรียมอุปกรณ์ครับอีกสักครู่ อ่ะอัปเดตสถานการณ์ครับครบเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ เอ่อ มีคนไม่อยากให้ผมตีครับแบบนี้ก็ว่ารถกระเช้า เขาประสานไปแล้วครับรถรถกระเช้าเข้าไม่ถึง คือต้องหาที่จอดไกลๆนะครับ แล้วก็ยื่นเคนเข้าไป อันนี้มัน สุดวิสัยของเขาเข้ามาดูแล้ว รถมาจอดก็ยื่นไปไม่ได้ ก็เลยต้องต่อนางลานครับพี่น้องงานช่วยครับวันนี้เขาจะมีงานวันที่ยี่สิบเอ็ดจะถึงอยู่แล้ว วัดช่องอู ตำบลจอหออำเภอเมืองครับ อ่ะเดี๋ยวเราต่อนางลานกันเลย รถกระเช้าเข้าไม่ถึง อ้ายนู่นแหละต่อนั่งร้านกันต่อไป นะ ทีมงานครับพี่น้องกำลังทำครบ พานไก่ครับ อือ
สวัสดีครับครบสมตัวไหมเนี่ย
หื อ
นั่งมาท่วมหัวแล้ว
นี่
ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ
อ่า
เราจะใช้เวลานานอยู่
แล้วก็พานผลครับวันนี้
สวัสดีครับ
ว้าว
มาเป็นผู้ช่วย
มี
ยกร้านเนี่ยยกเหล็ก
มาด้วยกันกับทีมงาน กำลังทำครบกันอยู่
อยู่ในนานตัวเลยกำลังนกกระจอกมาทำอยู่
เราก็ มาเป็นบางบางรังครับ
อะ
เราไม่รับงานครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะ
น้องบอกก่อนเลยครับ
งานช่วยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ครับพอดี เย็นเกต
จะเดือดร้อนจริง
เกตบอกว่า นี่รถจะเข้ารถอะไรอะไร
เอ่อตามแล้วก็ต้องรถกระเช้าประสานเทศบาลนั่นแหละเนาะ
มันเข้ามาบ่ได้
เขาเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
มันมันอยู่กับการออกแบบโบสถ์เลย
รถกระเช้าเข้าไม่ถึงก็มืดซิดเลยเนาะ
ต่อไปนี่ถ้าใครที่สร้างโบสถ์นี่ ต้องออกแบบให้เอารถกระเช้าเขาได้แล้ววะนี่นะ
อ๋อ
ผมว่าหลังๆนี่มันเริ่มเป็นปัญหาเด้
พึ่งมันชอบจับอยู่เนาะ
อืมถึงชอบอยู่แต่ก็โบสถ์ที่นี่
ก็ ก็บวชเนี่ย
ผมว่าดีอย่างหนึ่งเขาลูกเขาเช่าได้เขาได้แล้ว
อืม
เองอยากบำรุงอะไรก็ได้ดิ
ใช่หลังคารั่วไอ้ทำนองเนี่ย
ต่อไปใครที่สร้างโบสถ์ผมว่าคิดเรื่องนี้ไว้ก็ดีเด้อ
คิดเผื่ออนาคตไปเด้อ
อืม
อ่า
เอาจริงนะครับนี่
เราไป
แต่คิดเผื่อแต่ เอ่อเครื่องเสียงหลาย
อืม
<laughs>
โอ้ยบางทีหดรถเอนั่นน่ะรถเครื่องเสียงก็
รถแห่
เอ
เขาบ่ได้รถแห่ก็เขาบ่ได้ประตูน้อยพูด
อ่า มีงานบวชมาอะไรแล้ว ต้องเบาเสียงตรงนี้ครับพี่น้อง เราก็ไปเปิดอยู่นู้น เสียง
เว้นใช่ไหมเว้นว่าง
เว้นวัก
มันสนุกเลย ขาดตอน
<laughs> ตรงนี้ละเต้นไปก่อนไปเต้นอยู่นู้น <laughs> คำๆกันไป
เผื่อจะเต้นดีแล้ว เผื่อตรงนี้เต้นดี
<laughs> ประหยัดประหยัดแรง
เต้นตรงนี้เต้นดีอะไรเดี๋ยวเต้นโน่น
บ่ บ่อยากประหยัดสักทีละ
อ่ะเดี๋ยวเราต่อนั่งล่างกันเลย
เสียคอนยังมาวานนี่เลย นะ ยังไม่เติมเลย
เฮ้ยดูดีนะ
ลบก่อน
พันมึกระวังพันไก่ทำรุดมือนะ เออพันมึกขึ้นไปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมส่งให้ไป เดี๋ยวผมส่งให้ อ๋อ โอเคลองโต๊ะกันด้วย ถึงยังไม่มีอาการอะไรเนาะ ยังต้องจุดครบเนาะ
ขึ้นเลย
เอานั่นไปนั่นตรงไหน ตีตรงนั้นนะมั้ยตรงแบบ
อันนี้นะ
อ่ะ
พร้อมยัง
ดูอาการดีๆ
ตรงไปทางพันมึก ถึงไหม
มัดเลยมัดเลยพันผลมัดก็เชือกเลย
กำกำ
อ่าแต่ผมโยงขึ้นมา นั่นละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อนี่นะ โอเค
โอโอเค
ไปแล้วนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ยังโอเคยังไม่แตกออกมา ยังไม่แตกออกมา เดี๋ยวคบมาไว้ใจตัวกัน จริงไหมไม่ดี ขอขอ
ไม่ถึงหรอก
อืม
เดี๋ยวตัวต่อมาได้
รถต่อรถต่อเป็นแบบไหน
เนี่ย
ดีนะ
ต่อเสาเนี่ย
เป็นแบบแท่งเล็กเหรอ
โอ้นะ
ปักให้เหมือนตัวแล้วดิ
เนี่ยเนี่ยเหลือเลย
อันบนนี้เนี่ย
ต่อคืนนี้ครับมันอันนั้นมันหมดยังอ่ะ
เดี๋ยวค่อยต่อก็ได้อันนี้ต่อไปแล้วอันนี้ต่อไปแล้วเสียบไปเลย
ใจยังไป
ดูอาการยังยังไม่ยาน
เอง เองเอาสายมัดอันนี้นะ
อืมเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง แต่
ก็ฟังนี่ต่อไม่ได้
นิดเดียวก็จะถึงรังผึ้ง เออจริงๆแค่ต่อชั้นเดียวก็ยืนถึงเลยนะ
ผมว่ายืนถึงนะ
เอาไก่
ต่อแค่ชั้นเดียวแหละ ชั้นนั้นแหละชั้นที่เรากำลังต่ออยู่
ไม่ถึงดอกพี่
ถึงไหม
คือแต่ก็เออไม่ถึงนะ
ถึงดอก
แต่ถ้าเป็นผมอาจจะถึงอ่ะ แต่ใหญ่ถึงที่ผมเลย เฮ้ยแต่ถ้าจะต่ออีกชั้นนึงมันก็เลยเลยเลย มันเลยเลยนะ
มันพ้นหนุนเลย
นั่นเลยมันชนทางฝั่งพันไก่มันจะชนเลย แต่ฝั่งนี้มันมันไม่ชน
พยายามเนี่ย
มันก็ยืนหลอกตัวบุญ
นี่ตะมือเนาะ
อืม ช้าหน่อยนะครับแต่ชัวร์ ช้าหน่อยนะครับแต่ชัวร์ เราเอาให้ชัวร์
ว่า
อืม
ไม่ถึง
ไม่ถึง อีกชั้นหนึ่งชน
เงียบไหมมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้อง
วนละ
เหลืออีกชั้นหนึ่งอะ
มันจะได้กินเหงื่อแล้วนะ
มาตองพันไก่เหรอ
นะ กินแล้วได้กินผมแล้ว
บนหัวพันไก่ เล็กในคาพันไก่ละ
เอา เอาไว้ไป
ลงมากวนแล้วครับพี่น้อง
อันตรายอันตรายครับ วันนั้นได้กิน
กินเหงื่อนะ
เนื้อกินไรของมันกัน
จุดครบแล้ว
ไปไปไป
โอ้ยเกือบถึงพี่น้องเว้ย
เดี๋ยวถึงไหม
เกือบถึง
มาก่อนไหมเดี๋ยวเอาตะเกียบกันมา เดี๋ยวผมขึ้นมาช่วย ได้ไหมครับ
ใช่
ทางสองเลยพี่ อีกอีกชั้นหนึ่งลงอีก
ยังยังไงก็ยืนถึงอยู่แล้ว
ใช่ลงมาอีกพี่
ฮะ
ลงมาอีก ลงอีกชั้นหนึ่ง เออนั่นแหละนั่นแหละ
ถึงไหมนะดิไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึงขึ้นนี้
ขึ้นอีกดิ
นี่ ทำไมผมได้ยินแต่ไรมันเนาะ
คาหัวเด้
พาหัวผมอยู่ไหม
อืม
ไม่ดูละผมยังเงี้ยเลย ผมว่าชั้นนั้นก็จะถึงเลย ชั้นนั้นมันอาจจะยืน ใช่ไหม
ล่างไม่เดือน
ไม่ได้ล่างเลยดิ
พอดีละ
ผมว่าชั้นล่างไอ้คนเดียว
เอาเถอะนะ เอากระตะเกียบตะเกียบ
เอาไหมเอาไปเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวของเอา ของเขาเลย คนตัวสูงกว่าผมเนาะ เอาเอาช่วยก่อน โอเค เอาช่วยก่อนพี่เดี๋ยวค่อยไปช่วยใส่
อ่ะ
สูงที่หนาว
อ้าวชั้นสุดท้ายแล้ว ผึ้งอยู่ด้านหลัง เนี่ย
อาจารย์เอ๋
ว้าใหญ่เหมือนกันนะพานไก่
หลานตา ของควร
อือ นี่ตะข่ายเลย
โอ้ แกเลยใช่ไหมนี่
เก็บไม่แกกับฉันเลย
ที่ทำไม
ฮะ แกเลย
ก็ไม่แกก็ฉันเลยเอ้า ที่จะ ที่จะตีที่จะนั่นน่ะดูดูน้ำดูน้ำโอ้ยไม่มีอะไรเลย น้ำก็บ่มีอะไรเลย เออ
เฮ้ย
สวยไหมเออน้ำมีอยู่
ต้องฉีกออกด้วยตะข่าย
มาตัดฝั่งนี้หน่อยไหม ไม่ฉีก
ฉีกดิ
ฉีกก็ได้ ไม่มีควัน
ปอนปาด
โอ้ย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 พานุทำบาปผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าไปไหนแล้วหรอ
เป็นตัวปี เมื่อกี้นี่ได้ยินข่าวข้างล่าสุด
ลงไป เอา จังหวะโดน
เล่นงานข้างล่างครับพี่น้อง
หลำแล้วหลำเขาก็นั่งล่างแล้วครับ
ถุงใหม่ครับพี่น้องเมืองถุงใหม่ไก่ถุงเก่ง
ไอ้ทุ่มเก่ง
ผ่านผล ทูบดอกเดียว
อืม
เอาม่ามเลยทูบดอกเดียวเดียว
โอ้
เอาม่ามเลย
เกี่ยวสรรหาเด้อมา
เอาทูบดอกเดียวเอาม่ามเด้อเซียนมิมเนาะ เล่นงานข้างล่างครับพี่น้อง เสียงเล่นงานข้างล่างมันเคยลงไปเนาะ นึกว่าเลย ลุยลุยลุย
วันนี้จัดตาโบสถ์เลยครับ
ชอบจริงๆ
อยู่จริงๆ งานนี่ก็เป็นงานเอ่อช่วยครับผม อีกทีก็จะไม่รับปากแล้วครับ <laughs> ส่วนมากก็โอ้ ตะโบสถ์อะไรนี่ไม่ค่อยเท่าไรครับผมไม่ค่อยเอาเลยแหละ มันเอายากครับตัวตั้งนางลานมา หาวุกขันกับเขียวกัน แต่พานผลไปอยู่ไหนนะครับ เฮ้ย
ใช่เลย
ไปแล้ว ล่างๆใช่ไหม โอ้ ขาใครสั่นนะดึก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  อู้รังใหญ่กว่าพันมืออีก อะไร
ทิ้งไป
เออ เอาอะไรเลยเนาะ
ใหญ่เลย
อย่างเงี้ย
ทั้งมีหัวหน้าไหม มีหัวหน้าไหม
นี่
นี่นะ
อันนี้มีอยู่ เออผ่านผูกผ่านมือ เออมีอยู่นี่นะนะ
นี่นะ
ข้างในก็มีดิ นู่นน่ะทางใน
นี่นะ ลามคอนเนี่ย
ใช่ ใช่ล่ามก่อน
เออเดี๋ยว
ตรงกันสองภาพสองมุม ก็มีนาอยู่ดี
ทางทางนู้นมีใช่ไหม
นี่
อ่า
ก็มีแบบฟอๆเพียงว่าแล้วเดี๋ยวนี่เป็น หน้าไม่ค่อยมีเนาะ ก็ดูว่ามันจะมีดอกไม้อะไรแล้วในเมืองก็ ที่มาในเมืองจะมีนา เออ นั่นนะ
มีฝั่งเดียว
ฟังมันเหรอฟังมันไม่มี
นั่น ไม่มีหรอก พี่น้องมีฝั่งพานไก่ฝั่งเดียวนี่แหละหัวหน้า
เอา มันเป็นแม่อ่อนมัน เออมันก็ไม่ไปอ่ะ
โอ้หัวหน้าอยู่ฝั่งนี้
ใช่ไหม เออพิตาฟังนี่ดิ
เนี่ย
ฟังนี่กับพิตา
พานไก่เย่เย่ตัวฝั่งนู้นด้วยถึงไหม พี่น้อง
โอ้
หัวหน้าอยู่ด้านใน
ย
โอเค หัวหน้าอยู่ด้านในเฉย
น้ำพิตาอยู่ฝั่ง
อืม
อ๋อขอตะแกรงออกข้างในนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวดึงไปฝั่งนู้นเลย
ฮะ
ไม่ต้องเพราะผมไปแล้ว
อ๋อฟังฟันแล้ว
อ่าแล้วผมจะดึง
มองทางล่างทางไงเลยเนาะ
อ่าเอาล่างออกเอาล่างก่อนใช่
ดูมันตกใส่อยู่แล้วแหละ ตกใส่ตะแกรงอยู่เลยแหละ
อ่ะ
คนก็โหมโหมเสียงเอา
อ่ะเราจะดึงออกด้านนี้เลยปิดตะแกรง เหลืออยู่น้ำครับหัวน้ำ
ก็วันนี้ก็ดีพันมือกวางกับได้เอามาช่วยตั้งนางล่างไปนั่นกับกูอีละอีหลืดที่กันเลย
แปลว่าอะไรแล้วอยู่
คุลุกคลิก กุลักกุเล่จุลักจุเล่ ใช่ไหม
แปลว่า
โอ้ภาษาคนลายว่าควรจะเปี้ยได้ตอนละคำพี่น้องฟังมาเองเด้ออะไรอีละอีหลุด
เนี่ย
จุลักจุเล
เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายครับพี่น้องเดี๋ยวหัวน้ำอยู่ข้างในจะให้ดูนั่นแหละครับหัวน้ำอยู่ข้างในเลย อ่าเดี๋ยวผมจะปาดครับตั้งกล้องได้แค่นี้แหละ
เนี่ยคอนมันอยู่ตรงนี้
เออ
อันนี้มันจุดที่สอง อ่าครับมันคอนไหนมันอยู่ตรงไหนมันก็ทับตรงนั้นเนาะ โอ้
อ่าออกมาแล้วอันไกลเวลาขึ้นแล้ว
อ๋อ สวยงาม
นี่แหละครับพี่น้องด้านใน
แจ่มเลยครับ
อ่ะ
อ่ะลงครับผม
ลง ลงกันเลย
นางล่างก็อยู่ไว้นี่แหล้วครับเดี๋ยวไว้ให้เขา
สวย
เอ่อ
เพิ่งช่วยงานช่วยไปลง
เก็บเอง
มาพี่น้องอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่
ทีละทีละมาพี่น้อง วิธีทำให้ผึ้งไม่เข้ารังไม่ทำรังที่เก่า
ทำไงนะ
เอาขี้คบ ที่เล่านี่แหละ
พี่โก้มีท้าเลยใช่ไหม
ทาเลย พันไก่ระวังเด้อ เออออกไปข้างนอก เออออกไปแล้วก็ถ่ายมั่งนะ
อืม
เอาขี้คบทาเลยครับ ทาเลย
อืม
ทาเลย ทาเลย นี่รอยจับบนเก่าอาจจะล่างหรือว่าคนเอาก็ไม่รู้ผมมันนานนานแล้ว
อืมทายอย่างเลยใช่ไหม
ทาให้ดำไปเลย
โอเค
อ้าวพอด้านในมันทาไม่ได้ หรือว่าทาได้ก็ไม่รู้ โอ้ไม่ถึงติดติดตะแกรงไป
โอ้ ตอนตอนนี้นะเนาะ
เออนี่นี่ก็ดำปีเลย
ส่วนมากมันก็อยู่ตั้งหัวหน้ามาเนาะ
ใช่
มันจะมา
ไปลง
ผมมาผม
อ่ะขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่เดชครับพี่น้อง
เออนี่ ช้อนช้อนมันมีอีกช้อนน่ะเราต้องหา
ก็ให้ค่ารถไปพันหนึ่ง ขอบคุณทีมงานครับ ขอบคุณหลาย
อ๋อมันกินกันไหนดีครับ
นะครับ
ๆขอบขอบคุณผู้ใหญ่เดชแล้วก็ทีมงานครับพี่น้องให้ค่าน้ำมัน
ครับครับนั่นเลยครับนั่นเลย นี่เจเอฟเจเอฟ
ก็ผ่านผลครับพี่หนึ่งวันนี้
เจ้าของเจ้าของหมู่บ้าน
ครับ
ชีวิตง่ายๆแต่ใต้ลูกทุ่ง
เนี่ย
แล้วก็ผ่านไก่ครับ
เขาทำบ้านจัดสรร
ไก่คนหากินครับ
เป็นเป็นน้องเมียน้องแฟนผมเนี่ย
ว่าหัวน้ำคิดว่าไม่มีครับมีหัวถ่าย มีด้านของผ่านไก่ครับกล้องอาจจะไม่โฟกัส ขอบคุณผู้ใหญ่เดชครับแนะนำมาจะมีงาน
ครับครับสวัสดีครับ
จะมีงานวันที่ยี่สิบเอ็ด
นั่นเลยครับ
สามวันทั้งนาย
นั่นเลย ผมดูคลิปทุกคนเลยครับ
จวน เชิญจวนไปหน่อยครับก็ต้องเอาออกครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของตอด
นั่นเด็ ก็ดูอัปเดต
ผมมันตอดจริงมันตอด
ต่อย
นั่น
คนข้างล่างจริง
อืมอันตรายกับเลนไฟด้วย
ใช่
เป็นปกติของผึ่งชอบเลนไฟอ่ะพอครับพี่น้องก็ช่วยงานครับวันนี้มาช่วยงานที่วัด
ช่องอู
ช่องอู
ครับอู
จอหอ
น้องหมอ
โอ้โห
โคราช
ช่องอูโคราช
ขอบคุณอย่างหลายครับขอบคุณทีมงานทุกคนเลยครับครับครับสวัสดีครับนั่นเด็สวัสดีครับ
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ